น้ำขิง น้ำขิง
นายทำแบบนี้ได้ยังไงในภูผา
น้ำขิง ฉันก็แค่อยากให้เรา
ความรักของฉันน่ะมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น มันไม่ใช่เกมที่นายจะเอาไปเล่นกับใครก็ได้ นายรู้ไหม ฉันดีใจแค่ไหนที่ฉันจะได้กลับมาเมืองไทยอะ ถึงแม้ว่าฉันจะต้องมาแข่งไอ้เกมบ้าๆนี่เพื่อฉันจะต้องมาเจอนายอะ
น้ำขิง
แต่ว่านายกลับเอาเรื่องของเรา นายกลับเอาคำพูดของเราไปใช้กับคนอื่นอะนายไปเล่าให้คนอื่นฟังทำไมอะ
เธอไม่เข้าใจฉันเลยใช่ไหมเนี่ย เธอไม่รู้หรอว่าฉันทำไปเพื่ออะไรน้ำขิงทำไมเธอมันโง่อย่างนี้วะ
พอแล้วนายภูผา นายไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ฉันยอมแพ้นายแล้วนายได้ยินไหม ฉันยอมแพ้นายแล้ว
จะไม่ชนะได้ไง ก็เอาประสบการณ์จริงเอาเรื่องจริงมาเล่นกันอย่างนี้มันถึงได้เลยเถิดบานปลายไงล่ะ
แต่เป็นฉันเนี่ยฉันไม่โกรธนะเว้ยเอาเรื่องจริงของน้ำขิงไม่ผู้หญิงคนอื่นเล่นเงี้ย
ใช่
คุณนาย
นี่ภูผา นายยังจะมาถามหาน้ำขิงอีกเหรอ
ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยนะเว้ย ที่ตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยทำไมไม่คุยกันให้รู้เรื่อง ที่เขาจะไปอย่างเงี้ย ก็มารู้สึกเสียดายมันสายเกินไปปะวะ
ไปไหนอะ
น้ำขิงเขากลับเยอรมันไปแล้ว
เออภูผาเนี่ย น้ำขิงเขาฝากนี้ไว้ให้
ฉันขอโทษ ฉันจะบอกเธอว่า จริงๆแล้วฉันไม่ได้อยากจะเอาเรื่องความรักมาล้อเล่นเลยนะน้ำขิง ฉันแค่อยากให้เธอ คิดถึงเหตุการณ์วันนั้นน่ะ เพราะฉันกลัวจะสูญเสียเธอไปจริงๆน้ำขิง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ ฉัน จะรอเจ้าของสายนาฬิกาตัวจริง กลับมา
ทุกเวลา เมื่อมองฟ้าหวังว่าเธอจะกลับมา รัก